สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ก็จะพา FC เข้าสวนนะคะ โอ้ทำไมมันมืดจัง มันมืดเนาะ นี่ค่ะ ผักงามแล้วค่ะ FC อุ้ยกล้องของแม่ดามันมัว เพราะว่าไม่ได้เซ็ตหน้ากล้องนี่เองเนาะ ผักสวยแล้วค่ะ จะพา FC เข้าสวนนะคะ ตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ
จะได้ไปถอนที่นู่นเลยเออ
เออ
บ่อน้ำอยู่ตรงไหน
เอาก็ให้ได้
ดาด้าทำไมเธอเป็นคนที่เยี่ยมยอดอย่างนี้ เลิกสาม ก็ตกกันมาตั้งนานดาด้าตกถูก
บ่อน้ำอยู่ตรงไหนวะ
เราก็ไม่รู้เนาะ
เลย แม่นมากเลยดาด้านี่สุดยอด
ไม่คนที่เขือง ถึงเส้นดีกว่าสุดยอด ขยับเข้ามาตรงนี้เหรอเสือ เนาะ ตรงนี้เหรอ อ่ะตอกเสือ
ก็ตรงสายน้ำพอดีเนาะ
เสือ
จังหวะมันได้ไงเคยได้ยินไหมคำว่าบังเอิญไม่มีอยู่จริงไง คำว่าบังเอิญไม่มีอยู่จริงมันถูกกำหนดไว้แล้ว
พอแค่นี้แหละยังไม่ต้องแรงมาก
มันไม่เข้าอะไรเลยนะเนี่ย
แล้วก็ขยับเข้าขยับเข้า เข้าอีก
ป้าคิดว่าสายน้ำมันอยู่ข้างนอกแล้วมันมาอยู่ตรงริมๆนี้พอดีเลย
อืม ทุกอย่างเขากำหนดไว้แล้วดาด้า
อืม
อืม เบื้องบนเขากำหนดไว้แล้วว่าเราจะต้องตอกให้โดน
ไม่ตกใจเลยฟองอะไรขึ้นมา
ดีนะที่มันไม่พุ่งแรง
เปียกหมดเลย
นั่นนะ
อ่ะเสือ
ดีที่มันไม่พุ่งแรงกว่าเดิม แล้วเราจะตอกยังไงเพราะว่ามันจะต้องได้เอา ปิดน้ำน่ะ มันต้องได้ต่อน้ำจะต้องได้ขุดนะเสืออย่าเพิ่งทำดีกว่าไปทำด้านอื่นไป
อ๋อ
มันต้องได้ขุดนะมันต้องได้ขุดแล้วก็ได้ต่อท่อมาอีกที
มันลึกป่ะเนี่ยเอาสบายกัน
มันก็ไม่ลึกหรอกเพราะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขยับแนวเข้ามาหมดเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ต้องรื้อออกนะ
ขยับแนวหมดเลยแหละ
เออ
ดีที่เรายังทำยังไม่เยอะ
ขยับ
เออดีที่เราเพิ่งเริ่มแต่ถ้าเราคิดบวกก็คือว่าโชคดีที่เราเพิ่งเริ่ม
อืม
เราอย่าไปคิด
อ่ะไป
ไม่งั้นก็เราก็เอาออกไปด้านนอกให้มันบีบสายน้ำนี่สายน้ำมันจะอยู่ที่ระดับนี้
มาก อ่าจะเถิบกระเถิบเข้าหรือกระเถิบออกล่ะ
กระเถิบออกเพราะว่ากระเถิบเข้ามันไม่ได้นี่
กระเถิบออก ถึงเจอหิน
ไม่มันจะติดอันนี้นะบางอันมันจะหยาบเอาไปเลย
อืม
นี่นะนี่อันนอนตัวนอนนี่นะถ้าเรากระเถิบเข้ามา
อืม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 
นี่
ไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มสองอัน
เอายก
ชิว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  เราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่ม เปลี่ยนแผนด่วนแล้ว
ก็ตกใจอะไรมันฟอดขึ้นมา
เหมือน
เดี๋ยว
พญานาคพ่นน้ำเลย
น้ำแตก
เดี๋ยวคอย ป้าไทยบ้าน
ฮะ
คอยนึกว่าเธอก็เจอสิ่งอะไรแปลกปลอม
น้ำ
ได้ยินเสียงโคร
อ่ะเจ้าได้ยินได้ยังไงอ่ะ
อ้าวก็คอยอยู่เลยก็ยังไม่ได้เดินไปได้ตรง
เจ้าอยู่เหรอตะกี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอ
เอออยู่ดิเห็นน้ำท่วมเลย
เราจะขยับเข้าหรือจะขยับออก
โอ้โหขยับข้าวขยับออกไม่
ก็ต้องเคลียร์ออก
อืม
ได้ขยับออกก็จะเจอหนอน
ไม่ ออกไปนู่นใช่ไหม
เออ
เออ
เออ ถ้าเข้ามันเข้าไม่ได้
เสร็จแล้วปุ๊เสร็จแล้วปุ๊
ยังรอน้องปูอยู่
โอ้โหเสร็จจริงๆปุ๊เอ้ย น้ำจวกเลยปุ๊เอ้ย
มาซ่อมปะพ่อปะปานี่
ใครจะไปต้มเป็น
อ้าว
มาต้มน้ำประปาปุ๊
เยอะไหมประมาณนั้นเหรอป้าดา
ไม่ใช่เฮียช่าง
ทนไหมทนไหม ทนไหมจ้าดาด้า
เมื่อกี้เราน่าจะทำหลักไว้นะตรงไหนวะ
อืม
ดาด้านะ
เหลือ
เอามือล้วงเข้าไป
อีกข้างนี้
บอก
ก็เจอแล้ว
เหรอ
ทันที น้ำกระจาย
เห ลือแค่ข้างนี้เหรอ
ใช่เสร็จหมดแล้วเนี่ย
เต็มแล้วเต็ม
โอ
เส้ร็จหมดแล้วปุ๊เอ้ยเขาไม่ให้ปุ๊ลำบากแล้วปุ๊
โหทำไมดีจัง
เออเพราะว่าปุ๊เป็นน้องเล็ก
น่าจะพ้นแล้วมั้งดาด้า
ดีมาก
ใช่เขากลัวน้องเล็กลำบากไงก็เลยทำให้หมดเลย
เดี๋ยวจะพาเริ่มงานใหม่เลยนะ
มีงานใหม่มาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวปุ๊ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะปุ๊
งานเก่ายังไม่แล้วงานใหม่มา
เพราะว่า
โอ้โห
ถ้าปุ๊ขึ้นรถไปปุ๊บก็จะเกิดไอเดียแล้วก็จะได้งานใหม่อ่ะ
อ่า
ทำไมไม่เบรกไว้อะ
ต่อไปจะไปปุ๊ขัง
ฮะ
ทำไมไม่เบรกอะ
ไม่เบรกแล้ว
ทำไมไม่เหยียบเบรก
ต่อไปนะไม่ต่อไปเวลาปุ๊
เออ
ทำไมเหยียบเบรกแล้วรถน่ะ
จะไปไหนกับป้าจะปุ๊ขังไว้
ทำไม
จับ
เออ
ไม่เหยียบเบรก
เออเดี๋ยวนะ
เหยียบเบรก
รถไว้
จับปุ๊ขังไว้ก่อนนะ
ได้ยังไง จะไม่ได้บอกว่า
ปุ๊มีไอเดียตลอดเลยนะปุ๊นะ
อะไรวะอะไรวะ
เออ
ว่าอีหยังกับเออนอไปนอเลยเนาะว่าอีหยังกับเออนอเลยเนาะ
อืม
โอ
นั
เออเอ่อนอ
นรู้แล้ว
้ยไม่มีเบรกเลยปุ๊
รู้แล้ว
ขับเป็นคนขับรถทำไมไม่เหยียบเบรก
สารตั้งต้น
สารชั้นต้นอะไร
เฮ้ย
สารตั้งต้น
เจ้า
เดี๋ยวเปิดก่อน
เป็นสารตั้งชั้นต้นบ่นี่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
ฮะ โอ้โห
กลับมาถึงนะคะพิบ
เดี๋ยวอันนี้เราเปลี่ยนแผนใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่มันโดนท่อน้ำ
เปลี่ยน
โอ้โห
โดนโทษนะ
ปุ๊
อันนี้
โชคเลยเมื่อกี้
งานใหม่เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
อ่ะ
งานเบา
เบาอะไร
เอองานเบา
เคยฟังเพลงนั่นไหม
อะไร
ฮะ
อะไรเบานี่ไม่เชื่อหรอกว่าเบาน่ะ
เบามาก
เบา
เบา
จริงๆ
อะไรเบาวิวบ่
เบาหวิว
ยกก้อนไม่โอ้ไม่ใช่ยกโฟม
ไม่ ยกไม่ยกไม่มียก
เอาไปทางโน้นนะเสือ
เออแล้วอะไร
เบาเบาเบา
อะไรอะไรมาบอกเลย
ทำงานนี้ให้เสร็จก่อน
บอกไม่มี
ไม่เราต้องรู้ก่อนเราจะเตรียมทำใจ
มีสักรูขอเสียบบ้าง
ค่อยรู้แล้วค่อยรู้แล้วเล่นปิงปอง
งานเบาไปเลยปิงปอง
อืมงานเบา
ขอบคุณแม่สุสนานะวันที่10เจอกันคุณย่าชิว้าวคุณย่าชิมาเสือ
ขอลูกตัวเรา
พี่โสภาโค้ชทีมมะละกอทองคือลุงพลป้าแตนถูกต้องค่ะจ้ะถูกต้องนะพวกเราก็เป็นลูกทีมฮะนะเขาเรียกว่าอยู่กองหน้ากองหลังฮะจ้ะพวกเราก็เหมือนนกตัวหนึ่งนะที่ช่วยเหลือนะฮะจ้ะ
อ่ะ อุ้ย
ป้าบอกว่าถ้าไม่มีพวกเจ้าคอยก็แย่เหมือนกันนะเป็นคำหนึ่ง
ค่อยเสียวเลยค่อยโดนน้ำหรอค่อยเสียว
ไม่สบายใจเหรอ
ที่เราซาบซึ้งใจมาก
เออเพราะว่ามันไม่ลงมันไม่ลงก็ยังตอบ
นะได้พวกเจ้าคอยก็
จะทำ
เ
เป๊ะ
ยังไงเราไปต่อท่อเลย
บาแรงไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งเราจะไปจ้างแต่คน
ก็บอกมืดอยู่แล้ว ต้องไปขุดบ้าง
ต้องบอกมือล็อกล้อนี่แหละ
ป้าจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างนะ นะ
ไม่เราก็ขุดรอมันเลยให้
เอฟแอนถามเลยว่า
ใครทำแต่คน
มันมา
คำว่าจ้างน่ะ
นั้นทำ
แต่ถ้าเราทำไอ้ต่ออันนี้เป็นเราก็น่าจะซ่อมมาเองเป็นนะ
จ้างคนน่ะมันจ้างได้ค่ะ
เป็นค่อย
เนาะ
จ้างช่างนะจ้างได้ค่ะ
ทำเป็นให้มันมี
ปากกาเราก็มีอยู่แล้ว
แต่ต้องมีเงินให้
ให้มันมีนั้น
ไง
ค่อยเนี่ยทำเป็นแต่มันขุดตรง
เขาค่ะ ต้องมีเงินให้เขา
ให้มันมีท่อ
ถ้าเราขุดมันยากอยู่นะอันนี้
นะคะ อย่างพวกเราช่วยด้วยความเต็มใจค่ะเพราะเราอยู่ที่นี่
โอ้ยอันนี้ไม่ลง
นะเราช่วยกันมาตั้งแต่กกอกแล้วนะ
โอ้อันนี้ก็เสร็จแล
จ้ะช่วยดูแลบ้านช่วย
้วพี่น้องเอ้ยเอาไปทำไมเอามาตรง
ก่อกำแพงช่วย
จะสว่าง
อะไรต่างๆถ้าใคร
ตัวที่เหยียบก็สิ
ไม่
อยู่สมัยนั้นทุกคนจะรู้ว่าแต่ละคนทำอะไร
เอียงข้าง
เอาอันนู้นเอาไม้
บ้างนะ จ้ะ
อันสุดท้ายของด้านนี้
มาไว้
โอ้
ไม่
ไวจัง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว สุดยอดมาก
ไวจังเล
ที
ยสุดยอดเลย
มหมอนทอง
ไม่ต้องเอาออก
โอ้ไม่ใช่
ไม่ต้อง
ตอกก่อนตอกก่อน
ทีมมะละกอทอง
เอียงลบมันเฉยๆ
สวนี่สุดยอดจังเลย
ไม่มีน้ำดื่มนะทุกคน นะ คนประชาสัมพันธ์ก็คอแหกคอแห้งแล้วตอนนี้
มันต้องเอาอันนี้ออกหลักนะ
จ้ะ นะขอบคุณมากขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังใจตบมือให้พวกเราหน่อยค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะมาขอบคุณนะฮะหน้ากล้องกันทุกคนนะหลังจากที่ตอกเสร็จแล้วนะฮะจ้ะ นะคะเพราะว่า FC ให้กำลังใจพวกเราดาด้าเอากล้อง
ไม้สั้น
เปลี่ยนตัวเมีย
มาตั้งเลย
ไม้สั้นอันหนึ่ง
ลูก
เอาไม้สั้นหนึ่งบอก
เอาไว้สั้นก่อน
นะโอ้
อ้าวจำปาร้องไห้แล้ว
ย มาหาวอะไรตอน
เดินทาง
หอ
อ้าวไม้สั้นมันไม่มัน
นี่อยู่นี่ดาด้านี่
มีแต่อันยาว
บอกเอาใช้ไม่ได้เหรอ
มีดตัดมีดตัด
ตัดเลย
ตัดเอาเลย
ไหนดูสิ ยาวไหม
ยาว ดินตรงนี้แข็งด้วยเพราะมันติดฐานปูน
ยึก
จึกเลยบอก โอ้โหสวยงามมากนะเพราะว่าเราใช้
อย่าเพิ่งร้องนะจำปานะ
เชือกในการดึงฮะ นะเราใช้เชือกในการดึงนะจ้ะสวยงามมากนะ
ของมันต้องมี
ใกล้แล้วใกล้แล้วขอบคุณนะคะดีมากนะคะทุกคนที่อยู่ในนาใช่ค่ะคุณน้ำบอยสวัสดีค่ะ นะคะอยากให้ทุกคนรักพวกเรานะคะ รักพวกเราทุกๆคนพี่ยุพาสวัสดีค่ะนะคะ
ลำบากเนาะมันยืน
นะก็อยาก
มันยืนลำบาก
ยืนมันเวียนหัว
ฝากด้วยนะคะทุกคนเนาะ นะ
มันลื่นเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่มีมาให้นะคะตั้งแต่สมัยโกงๆนะทีมมะละกอฮอลแลนด์
หิวแล้วต้องแวะ
แม่ประภัยสวัสดีค่ะ
มะละกอฮอลแลนด์หวานเด้
อ๋อมะละกอฮอลแลนด์
อ
เกือบตกอีกแล้ว
บอก คุณป้าจตุพรขอบคุณมากเลยค่ะหัวใจพลังบวกนะ
กินง่าย ๆ
จ้ะเดี๋ยวพวกเราจะมาขอบคุณ FC นะคะ
ทำไมมันเป๊ะเป๊ะ
โอ
เดี๋ยวพวกเราทำเสร็จก่อน้ไฟโซลาร์เซลล์ไม่มีหรอกค่ะน้องแอนมีมืดจังยังมี
ขนาดนี้นะ โอ้เป๊ะเป๊ะเลยรู้หลัก
ติดมืด
ไม่พอค่ะ
การนะ
บนทางเดิน
ทุกคนมา
มีโซลาร์เซลล์ไว้ที่เก่าเนอะป้าดา
รู้หลักการแล้วมันง่ายจังเลยนะเฮฮะ
คนมาขอบคุณ FC แล้วเราจะได้ลงไลฟ์แล้ว
โซลาร์เซลล์เอามาจากไหนไว้ที่เก่า
โอ้โทษโทษโทษ
นี่ค่ะ
เก็บมีดเก็บมีด
เก็บมีดเก็บมีดเก็บมีดเก็บ
ทุกคน
เอาไว้ด้านข้างเดี๋ยวเราเจอเตะเอง
มีด สวยไหมคะ FC สวยไหมสวยไหม
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เดี๋ยว
อันนี้ไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรามา
กด
ค่อยเปิด
ขน
หัวใจ
กล้อง
สวยสวยสวย
ให้เรารัวๆกดหัวใจให้
กดหัวใจให้ด้วยนะคะ
ยืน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 ็
รัวๆหน่อยเร ว
ยืนฮะจ้ะเราจะมาขอบคุณ FC ที่
เราจะแยกย้ายกลับบ้านแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อยเร
ดูทั้งไลฟ์สด็ดูทั้งคลิปให้เรา
ว
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะ
ป้าที่บ้านไม่มีไรมีแต่คลิป
ไม่เป็นไร
มันหมุน
ไม่เป็นไร
เราก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเราขอบคุณในไลฟ์สดเลย
เดี๋ยวเรากล้องเรามันเตี้ย เดี๋ยวเราขอขยับกล้องให้สูงแป๊บนึงนะกล้องเรามันเตี้ย
อันนี้เสร็จข้างหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำให้เสร็จหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะพรุ่งนี้เนาะ
ขอหัวใจให้รัวๆครับ
พรุ่งนี้ทำช่วงเย็นดีกว่า
เรารู้หลักการแล้วมันเป๊ะๆเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะเสือพูดอะไรหน่อย
นั่งลงดีกว่าเพราะมันบัง
อ๋อ อ่ะหนึ่งสองสาม
นั่งลง ขอบคุณครับนะฮะก็
ขอบคุณค่ะ เสือพูดอะไรหน่อย
วันนี้เป็นวันที่2เนาะนะที่เราได้ทำการนะฮะประดับลานองค์ปู่นะฮะซึ่งคาดว่า พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งน่าจะแล้วเสร็จนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมให้กำลังใจ
พรุ่งนี้เรา
เพราะว่า
ฝากชมคลิป
ทำตอนเย็นเนาะ
ไม่ถึงวันด้วยนะ
ฝากชมคลิปวันนี้ย้อนหลังให้ทุกช่อง
ฮะ ทั้ง
ค่ะ
นะฮะ
พรุ่งนี้เราทำช่วงเย็นแบบนี้เนาะมันไม่ร้อน
ประมาณนี้แหละ5 โมง
อ่ะสำหรับรายนี้สวัสดีค่
โชคดีมีความสุขครับสวัสดี
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะชมคลิปให้
อย่างน้อยดู 10 นาที
5 นาทีหรือ
5 นาทีหรือเปล่า
ใครที่เพิ่งเข้ามามาดูย้อนหลังนะ
ขอ ข้าวหนึ่งจานนะคะ
หลายท่านอาจจะเพิ่งเข้ามานะฝาก
มาม่าไม่เอา
บ๊ายบ
ชมย้อนหลังให้ด้วย
ค่ะ
ายบ๊ายบาย
นะครับ
มาม่าหนึ่งห่อนะ
ค่ะ ไลน์นี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
มัน
เดี๋ยวพาชม
ขอบคุณ FC
เอาหนึ่ง
ก่อนพาชมก่อน
ทุกท่านค่ะ
จานดีโอ้
ก่อนลงไลฟ์พาชมก่อน
ถ่ายชมไปเลยชม
สวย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 
นี่พาชมความงามของเราก่อนนะฮะ
สวยมากเลยค่ะ FC เห็นไหมเป๊ะๆเลยนะพอเรารู้หลักการรู้วิธีแล้วมันก็ง่ายนะคะ FC
นี่คุณผู้ชมดูว้าว
เป๊ะๆทุกอันเลยนะไม่ต้องเอียงซ้ายไม่ต้องเอียงขวานะ นี่เห็นไหม
ดึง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 
พอดิบพอดีเลยเนาะ สุดยอดเลยใครเนาะ ใครออกความ
ดึงดึงโอ
คิดใครออก้ไอเดียนี่ฮะ
กล้องมันโอมทำไมสีสวยจังอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
กล้องมันโอมมันเป็นสีขาวม่วง
นี่นะคะ FC พอเราติดอะไรนะมาบ้านก็ให้อาหารสองหนุ่ม มารีบกินเร็วๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่พัด ขอบคุณคุณแม่จาริยา งวกซ้ายงวกขวาหาอะไร รีบกินเร็วๆ